วันนี้เราอยู่กับสรุป Windows 11 Insider Preview Build สองห้าสองสามหนึ่ง นะครับสำหรับ build นี้เนี่ยก็ได้ปล่อย Update ให้กับ Windows Insider ใน Dev Channel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถ Update กันผ่านทาง Windows Update ได้เลยนะครับ ก่อนที่จะเข้า build นี้นะครับ ตัวของแอป Phone Link เนี่ยมีการ Update เวอร์ชันใหม่นะครับ โดยครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการ Update โดยมีการเพิ่มฟีเจอร์เรื่องของ Phone Hotspot นั่นเองนะครับ โดยฟีเจอร์นี้นะครับจะทำให้เราสามารถเชื่อมต่อ Hotspot จากโทรศัพท์มือถือเราได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกดเปิดเลยนะครับ เพียงแค่สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Phone Link อยู่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ Samsung ที่ใช้งาน One UI สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ขึ้นไปนะครับ ตัวของ PC ของเราเนี่ยต้องรองรับทั้ง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth นะครับ แล้วก็ตัวของ Windows 11 เนี่ยจะต้องใช้เวอร์ชัน ยี่สิบสอง เอช สอง Build สองสองหกสองหนึ่ง ขึ้นไป แล้วก็ตัวแอปพลิเคชัน Phone Link เนี่ยจะต้องมีเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองสองศูนย์แปดสองจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์ ขึ้นไปด้วยนะครับ ในส่วนของแอป Link to Windows บนอุปกรณ์ Samsung ของเราเนี่ยจะต้องมีเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองสองศูนย์แปดสองจุดหนึ่งสี่สองจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ โดยสามารถ Update ผ่านทาง Microsoft Store ได้เลย โดยหลังจากที่เราทำการเปิดตัวของแอป Phone Link แล้วนะครับ จะมี Dialog What's New ขึ้นมา ให้เราทำการคลิกที่ Get Start นะครับ เพื่อทำการ Set Up ตัวของ Phone Link นะครับ ในส่วนของสมาร์ทโฟนของเราเนี่ย จะมีในส่วน Switch เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง ตัวก็คือ Instant Hotspot นะครับ เมื่อเรา Set Up เสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถเปิดตัวนี้เพื่อทำการใช้งานตัวของฟีเจอร์นี้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าใน Windows 11 Insider Preview Build สองห้าสองสามหนึ่ง มีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ Spelling Dictionary ที่ได้ปล่อยไปตั้งแต่ Build สองห้าหนึ่งเจ็ดเก้า แต่ตอนนี้นะครับ Windows Insider Dev Channel ทุกท่านสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ โดยการเปิดใช้งานนะครับให้เข้ามาที่ Application Settings นะครับ เลือกหัวข้อ Account เข้ามาที่ Windows Backup หลังจากนั้นนะครับ เลือกตรง Remember My Preferences นะครับ แล้วก็เลือกตรง Language Preferences นะครับ โดยฟีเจอร์นี้นะครับจะใช้ตัวของ Language Neutral Word List แล้วก็ทำการ sync ระหว่างอุปกรณ์ที่ใช้ Windows Account เดียวกัน โดยฟีเจอร์นี้นะครับในตอนนี้เนี่ยยังรองรับเฉพาะ Microsoft Account แล้วก็ตัวของ เอ เอ ดี Support เนี่ยจะมาในอนาคตนะครับ ต่อไปนะครับตัวของฟีเจอร์ Tablet Optimized Taskbar แล้วก็ System Tray ที่ได้ปล่อยไปตั้งแต่ Build สองห้าหนึ่งเก้าเจ็ด และ สองห้าสองหนึ่งหนึ่ง ตามลำดับ ในตอนนี้นะครับ Windows Insider ใน Dev Channel ทุกท่านสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ โดยฟีเจอร์ในส่วนของ System Tray เนี่ยก็จะรองรับตัวส่วนของการ drag and drop icon ในตัวของ System Tray ด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึง Design ของ System Tray รูปแบบใหม่ด้วย ต่อไปนะครับในส่วนของ Cloud Suggestion ที่อยู่ใน Simplify Chinese เอ เอ็ม อี ที่ได้ปล่อยไปตั้งแต่ Build สองห้าสองหนึ่งเจ็ด เนี่ย ในตอนนี้ Windows Insider ใน Dev Channel ทุกท่านสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เอาล่ะ เรามาดู Bug Fix ของ build นี้กันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เมื่อเราเอาเมาส์เนี่ยไปวางอยู่เหนือ Sound Icon บน System Tray นะครับ Tooltip นะครับจะทำการโชว์เมื่อ Spatial Audio ใช้งานอยู่นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ Application Settings เนี่ยได้มีการลบตัวของพื้นหลังไอคอนของ Universal Windows App ในหน้า Default App แล้วก็ App for Website นะครับ ก็จะเป็นไอคอนเพียวๆเหมือน Desktop App แล้วนะครับ ต่อไปมีการแก้ไขฟอนต์ Wi-Fi Section ในส่วนของ Quick Settings เมื่อ Wi-Fi ถูกปิดลง เพื่อให้ฟอนต์ตรงกับ Text อื่นๆใน Quick Settings นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสรุป Windows 11 Insider Preview Build สองห้าสองสามหนึ่ง นะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิวนี้เนี่ยสามารถอ่านได้จากลิงก์ที่อยู่ใน description ของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมอยากสอบถามอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรกับเรานะครับ สามารถคอมเมนต์ไปที่ช่องคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับพบกับ ITBetas ได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ